ไปตรงหินได้นะครับเถอะ นั่นไงข้างหน้า ไอ้เจ้ยไอ้สัตว์นี่แหละฆ่ากูไอ้ควย
ไม่มากเหลืองด้วยอ่ะ เดี๋ยวจะไปเอาทางนี้ก่อน
น่าจะตีเดียวกัน น่าจะปั๊มยาอยู่น่าจะปั๊มยาอยู่ mark ส้ม mark ส้มโยนระเบิดเข้าไปเลยมีระเบิดไหมสแปมเข้าไปก่อน
ไม่มีไม่มี
แฟดเข้าไปเลยแฟดเข้าไปก่อน มันไปช่วยเพื่อนแล้วมันไปช่วยเพื่อนแล้วอยู่หน้าข้างหน้าน่ะ
สโมกจะหมดยังวะไอ้เหี้ยสโมกจะหมดแล้ว
ข้างบนข้างบนข้างบนเห็นแล้วบนหินบนหินบนหิน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อื้อหือ
มา
เฮ้ยลุงมุมเมื่อกี้ได้เลย เออนั่นแหละ หินอีกตัวหินสองตัวเลยอยู่ตรงหินสองตัวเลยตรงหินนั่นน่ะหินเมื่อกี้สองตัวเลยเออ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เออ
ไอสัตว์นั่นน่ะมีฝั่งนั้นด้วยนู่นน่ะ กูโดนจับฝั่งมากเหลืองอีก
ตีเดียวกันอืมมันไม่ยิงกันเลยอ่าตีเดียวกัน
มันมาประชิดมาประชิด
ชิดบ้านน่ะสองตัวนี่ตัวโอ้โหของแต่งปืนพร้อมเลยนะไอสัตว์บ้านหลังเดียวเนี่ยไอ้เหี้ย
ยิงล้มตัวหนึ่ง
เข้าไปในบ้านในบ้านในบ้านหนึ่งตัว
เฮีย
<laughs>
มัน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 มาซ้ายตัวนะเพื่อน
เออแม่นซะด้วย
เอาไปดิสัตว์ เห็นนะ มันมาซ้ำกันแล้ว โอ๊ยทำไมกูไม่เก็บได้ลูกซองวะ ล่าสุดเพื่อนเพื่อนเพื่อนกูถือน้ำมัน เอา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 ล่าสุดสองคน มันสองคนเองอะ เฮ้ยใครมาบังอะ เอาตัว
หลังหลังหลัง
โอ้โหยโอ้รอบทิศเลยเตอร์ smoke หน่อย smoke ปิดด้วยทางด้านไอ้นั้น
จอดผิดที่
ใช่ คอปเตอร์กูวิ่งวนหิน เขาเก็บไม่ทันเพื่อนมาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะคอปเตอร์เอาก่อนเตอร์เอาก่อน เตอร์อยู่ใน smoke ไว้ ยังยังยังเก็บยัง ไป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  เอ้ย ไปตรงนี้เลย ตรงนี้ได้อยู่มั้ง อะไรแตกอ่ะล้อเหรอ เฮ้ยมีคนขับรถมา ตรงไหนวะ มักส้ม นี่มาตรงนี้มาตรงนี้มาใหม่ตีใหม่ เฮ้ยมาเล่นเนินมาเล่นเนิน อยู่เนินส้มเนินส้มใกล้เราเลยใกล้เราขับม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 า สวย ดีมาก มันไม่รู้หรือเปล่าว่าเราอยู่ตรงนี้
หน้า
สามนี่แหละ สวย ไม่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 ใช่เขา น่าจะตี้อื่น เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยแล้วเราก็จะโดนประกบหลัง หลังเด้อคอปเตอร์หลัง หลังมาแล้ว เฮ้ย เลย เอาเลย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  เอามัน เออ สวยคอปเตอร์ ซ้ำเลย
เดี๋ยว
ปัง
แล้วกูจะไปอยู่ไหนวะไอ้แซ่บ
ได้ เอาให้ตายเอาให้ตาย
<chuckles>
สวยครับ
มากเลยอะกูกินไม่ไหว
รอรอมันขึ้นไปอีกรอมันขึ้นไปอีก เอาเลย เลย สวย อีกตัวหนึ่งไม่ต้องซ้ำไม่ต้องซ้ำอีกตัวหนึ่ง โอ้คอปเตอร์กูอุ้ยนี่เดียวนี่เดียวเตอร์เตอร์ ทำอะไร คอปเตอร์กู คอปเตอร์กูชักอะไรมาเมื่อกี้ เฮ้ยอย่าไฟ เอาเพื่อนกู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 
เป็นไรแสบ อิ่มแล้วก็อิ่มอย่ามา โลภมากไปนอน เออ อืม
ติดอะไรวะ อ้าว อ้าว
啊
อ๋อ
ปุกป่ะ
อยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ไกลไหม มันอยู่ไกลไหมอ่ะ
อยู่บนหัวเขา
哦
โอ้
Oh no! Oh，
没事没事。โอ้โหคมจังวะ เฮ้ย คนเดียวเก็บหมดอะไอ้เหี้ยเนี่ย
太强了！
เบอร์สี่อะ เฮ้ยเอาว่ะ เอาว่ะ โอ
โอ้โห
้ ว้าว
厉害！
ให้ให้
素晴らしい。
มันมีอีกตัวไม่ใช่เหรอ เออได้ขับลัมโบฟรี ไปเพื่อนขับลัมโบไปเลยเพื่อน ที่ชุบก็มีนี่ตรงนั้นอะ อ๋อ สาคลิปไม่ชุบไม่เจอ เฮ้ยมันคมนะ เฮ้ยมีรถว่ะสโมกไหมอ่ะ อืมอืมอืม เออคอปเตอร์ตัวเดียวโอ้ยสองตัวไอ้ที่ว่า
哦不，
มันชุบกันอยู่ตัวหนึ่ง
三个。
สองคนสองคนอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งแบกอีกตัวหนึ่งแบกอยู่ เชื่อเยอะจังวะ เฮ้ย ไฮกราวได้นะจริงอ่ะ เพื่อนชาร์จว่ะ เอาเอา เอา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  เขาอะยิงคอปเตอร์ มันไม่เห็นเขาเมื่อกี้ โอ้โหไอ้เหี้ยโดนระเบิด นี่นี่นี่มันอยู่นี่มันไม่เก่งมันไม่เก่ง มันไม่เก่งเท่าไหร่ มันวิ่งไปช่วยเพื่อนมาแล้วคอปเตอร์แถวนั้นแหละ วิ่งช่วยเพื่อนมันอยู่อยู่ข้างในแหละ เห็นไหม สวยเถอะ เออสวยสวยสวย นี่นี่อยู่ตรงนี้หน้าเขาเลยหน้าเขาเลย นี่ นี่ นี่วิ่งอยู่ นี่นี่นี่ นี่ ชักไม่ดู ไม่ดู เฮ้ยมันเติมเลือดอยู่เติมเลือดอยู่เติมเลือดอยู่ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว มันโยนระเบิดโยนระเบิดโยนเน็ต นี่ ต้องระวังอยู่ตรงกล่อง เอออยู่ข้างในชุบได้นะจริงอ่ะเอ้ยอีกอีก หายไปแล้วอยู่ไหนไม่รู้ เพื่อนมันบอกอยู่เพื่อนบอกอยู่ชุบกันอยู่ ไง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  เอาไปด้วย เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮียไอสัตว์เอ้ย มันไม่ค่อยเก่งนะมันชุบเพื่อนมันอยู่นะคอปเตอร์เพื่อนมันกระโดดลงล่างแล้ว วนไกลแท้ ซ้าย ซ้าย เออ หยับเลย ตายน็อก เชี่ยเอาไปขี่ไป ปวดหัวว่ะ ปวดหัวว่ะ I'm a rich man. I'm a ขึ้นรถเลย
เล่นมันเพื่อน อยู่ไหนวะ
ขับรถเลย
ระวังระเบิดนะเพื่อน
เฮ้ยมันปลาเข้าบ้านวะ
แตกแตกแตก
เห็นเหรอ
ไปสวยสวยเพื่อนยิงไปยิงไปยิงไป
สวย มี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 ตัวชิดมีตัวชิดมีตัวชิด ไปเลย